สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแสดงให้ดูนะครับว่าทำไมนะครับเราจึงใช้โปรแกรม SketchUp ได้ไม่เต็มรูปแบบ โดยเฉพาะนะครับเวลา present งาน ผมเห็นหลายคนนะครับเวลา present งานเนี่ยแล้วมันดูไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ก่อนให้เป็น hidden line ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยากจะ present อ่ะเอาเป็นนี้ก่อนนะครับกดตรงนี้ แล้วกดระหว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาตรงที่วาล์วแล้วลากออกไปนะครับและเห็นไหมครับเวลาเราให้ระยะปุ๊บเห็นไหมครับมีปัญหาทันทีเพราะเวลาเราซูมออกมาเนี่ย dimension เนี่ยมันใหญ่ทำให้เวลาคนมองนะครับ present งานนะครับเขารู้สึกว่ามันไม่โอเคนะครับมันเหมือนทำให้โปรแกรม SketchUp เนี่ยเป็นโปรแกรมเด็กเล่น เหตุผลนะครับที่เรานะครับ present งานแล้วเวลาซูมมาอย่างนี้นะครับ แล้วมันใหญ่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้ผู้บริหารเองหรือคนลูกค้าดูเนี่ยมันเหมือนโปรแกรมเด็กเล่นนะครับอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่เข้าใจหลักการนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตีแผ่นะครับการปรับ Dimension แบบเทพๆเลย ที่สามารถพิมพ์ค่าไปได้ด้วย และพิมพ์คำอธิบายไปด้วยนะครับและ Dimension เนี่ยอัปเดต auto ปรับด้วยสกรีนนะครับให้มัน align screen นะครับให้กำหนด Dimension ได้หมดเลยนะครับลองดูนะครับเสียเวลาสัก 2-3 นาทีครับแล้วจะเข้าใจว่า SketchUp เนี่ยมันเจ๋งยังไงนะครับเอาละครับมาเริ่มกันเลยนะตัวนี้ครับปัญหาใหญ่ก็คือเวลาเราซูมเข้ามาอย่างนี้ถูกไหมครับมันจะมีนะครับขนาดที่ไม่โอเคเลยนะครับเอาละเรามาเรียนรู้คำสั่งที่เรียกว่าดูนะครับ ไปที่ Windows Model Info เอาละครับแล้วไปเลือกไปที่ Dimension นะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถจะ select dimension ทั้งหมดได้นะครับ ด้วยคำสั่งตรงนี้ครับ select all dimension เห็นไหมครับบริเวณนี้นะครับ select all dimension แล้วกด update นะครับสามารถ select และ update ได้เอาละเริ่มแรกเลยผมปรับให้ align to screen แล้วกด select all dimension แล้วก็ update ทันทีที่ปรับ align to screen เห็นไหมครับ มันจะเห็นง่ายกว่าในการ present 3 มิติ เพราะว่านะครับตัวหนังสือคำอธิบายเนี่ยมันไม่ได้อธิบายให้ขนานกับแนวของ dimension ถูกไหมครับนั้นเองเวลา present 3 มิตินะครับ แนะนำให้เรา align to screen ยกเว้นเราจะนะครับอธิบายเป็น 2D นะครับ เราค่อยปรับ align to dimension นะครับ อันนี้คือ trick นะครับ ต่อไปครับเราสามารถที่จะนะครับ select all dimension นะครับ และเราสามารถที่จะนะครับกำหนดนะครับได้หมดเลย สมมุติถ้าเรา align to dimension เราสามารถจะกดได้เลยว่าให้มัน align นะครับให้ตัวหนังสือเนี่ยอยู่ด้านไหนของนะครับ dimension ผมกดอัปเดต อันนี้คือด้านบนเห็นไหมครับ ผมให้ปรับอยู่ center นะครับ แล้วก็ปรับ to align to screen อันนี้คือ trick นะครับสำหรับคนที่เริ่มแรกเลย แต่ต่อไปปัญหาใหญ่คือเวลาเราซูมออกมาแล้วเห็นไหมครับ มันมีปัญหาทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่นั้นเองเราอาจจำเป็นต้องล็อกนะครับขนาดตัวหนังสือให้มันคงที่ไว้ เอาละครับ มาดูวิธีการล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการที่ผมไปที่ฟอนต์ก่อน นะครับไปที่ฟอนต์ก่อน แล้วผมก็เลือกตัวหนังสือใหม่ ให้มันสวยๆก่อนนะครับเอาเป็นตัวหนังสือสีไทยนะครับ การเปลี่ยนตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ง่ายมากครับ ให้เราไปที่โปรแกรม AutoCAD นะครับ แล้วก๊อป คือถ้าใครมี CAD อยู่แล้วนะครับ AutoCAD อยู่แล้ว ให้ไปที่ Windows แล้วก็ฟอนต์นะครับ แล้ว Copy ฟอนต์ทั้งหมดนะครับในตรง Windows นั่นนะมาก๊อปวางไว้ในเครื่องเรานะครับ หรือไม่ถ้าใครใช้ CAD อยู่แล้วครับโปรแกรม SketchUp เนี่ยมันจะไปอ่านค่าฟอนต์ที่มีอยู่ใน Windows แล้วก็ฟอนต์อยู่แล้วนะครับนั่นเองเนี่ยเราก็จะมีฟอนต์ให้มันเลือกเยอะนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยอ่ะผมลองสักตัวหนึ่งก็ได้ เอาตรงนี้นะครับ แล้วผมก็โอเคนะครับ select all dimension แล้วอัปเดต โอ้โห ไม่สวยเลยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาสักตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ลองดูครับชัยโย คืออะไรไม่รู้ชัยโยนะครับลองดูโอเคครับชัยโยก็ได้นะครับเมื่อเปลี่ยนแล้วปุ๊บเห็นไหมครับเริ่มสวยขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังมีปัญหาต่อไปคือเวลาเปลี่ยนขนาดเนี่ยครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วมันจะขวางตาเอาละครับวิธีการแก้ก็คือให้เราไปที่ฟอนต์นะครับ และกำหนดตรงนี้ครับไฮเลยครับ auto เลย 0.25ไหมครับ แล้วโอเคลองดูครับ select all dimension และ update ถ้ามันเล็กไปเราก็เปลี่ยนขนาดให้มันเป็นสัก 0.4โอเคครับ แล้วก็ select update เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนขนาดให้เรา auto เลยนะครับล้ำๆอย่างนี้นะครับ โอเคไหมครับ นี่คือเทคนิคนะครับในการ present งาน เอาละต่อไปครับ เราสามารถจะพิมพ์คำอธิบายได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เอาวิธีแรกก่อน เราสามารถดับเบิลคลิกไปตรงนี้ครับ แล้วบอกว่านะครับ L เท่ากับ 5D ระยะนะครับระหว่างนะครับ ตรงนี้สมมติเราเซตให้กับ 5D นะครับ จริงๆแล้วมันคือ reducer นะ 5D แต่ไม่เป็นไร อันนี้โชว์ให้ดูนะครับ 5D เห็นไหมครับ 5D เลย ต่อไปครับ ถ้าเราอันนี้คือ trick เลยนะครับ ถ้าเราต้องการกำหนดนะครับ ระยะให้มันคงที่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราอาจจะพิมพ์คำว่านะครับระยะความสูงของท้องอ๋อพิมพ์สระโอไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร BOP นะครับ BOP ก็คือ bottom of pipe นะครับ เท่ากับ 2.16 นะครับโทษทีนะครับ พอดีพิมพ์คำว่าฟอนต์ตัวนี้มันพิมพ์ไม่โทรไม่ได้นะครับระยะความสูงของ BOP นะครับ bottom of pipe เท่ากับ 2.16 เมตร แต่นะครับ ข้อเสียคือถ้าเราพิมพ์อย่างนี้เข้าไปเนี่ย ถ้าผมเปลี่ยนระยะ มันก็จะไม่อัปเดต auto ครับ เห็นไหมครับ เอาละครับ ดูนะเทคนิคนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันอัปเดต auto ทำอย่างนี้ครับ ระยะความสูงของ BOP เท่ากับให้เราพิมพ์อย่างนี้ครับ สัญลักษณ์นะครับ วงเล็บปีกกานะครับเขาเรียกปีกกาหรือเปล่าเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับ มันจะเป็นระยะเลย auto ให้เราด้วย แล้วเราเวลาเปลี่ยนขนาดครับ ดูนะ มันจะอัปเดตให้เรา auto ด้วยครับ โอ้โห หล่อเลยครับ ผมเพิ่มอีกจุด2เข้าไป นั่นไง มันเปลี่ยนให้ auto เลยครับ และนี่คือกลยุทธ์ในการทำงานนะครับ เอาละดูนะครับ ถ้าเราทำงานเป็นนะครับ เราจะทำงานได้ดีเลย อ่ะผม save ก่อน นะครับ ผมปรับไปเป็นตัวนี้นะครับแล้วผมก็เลือกเลยครับ save อีกทีหนึ่ง ไฟล์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำ dimension ก่อนดีกว่านะครับ ไปที่ layer แล้วผมก็เลือกนะครับ dimension ทั้งหมดนะครับไปที่ Windows Model Info ผมเลือก Layer Dimension ก่อน Dimension นะครับ ถ้าอยากเลือก Dimension ทั้งหมดก็ไปที่ Windows นะครับ Model Info แล้วก็ Select All Dimension นะครับ จากนั้นมาแล้วก็ไปที่ Entity Info ก็ได้ แล้วก็ย้ายเขาไปอยู่ใน Layer Dimension ซะ นะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆ เวลาเราซ่อนเราก็จะปิดตรงนี้ได้เลย Dimension ทั้งหมด หรือนะครับ ถ้าเรามี Extension Selection Toy นะครับ อันนี้สุดยอดมาก แล้วก็ไปที่คำสั่งนะครับ select only dimension น่าจะมีนะครับ select only dimension guide point ตรงไหนเอ่ย dimension edge guide text อ่ะไม่เป็นไรครับตรงนี้อ๋อนี่ครับ linear dimension เห็นไหมครับ เรียบร้อยละได้แล้วครับ นั่นเองเนี่ยเครื่องมือเสริมก็มีความสำคัญนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที ไปที่ไฟล์ send to layout นะครับ แล้วลองดูครับว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพความหล่อ ผมเรียกประสิทธิภาพความหล่อนะจริงๆไม่ใช่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ในการ present งานด้วย และดูดีขึ้นเลยนะครับ อย่างแหม หล่อนะครับดูนะครับ ตัวอย่างเช่น นะเห็นไหมครับ มันเข้ามาตรงนี้ละ ผมก็ปรับให้มันเป็นนะครับ top view front view ครับ front view front orthographic front ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องเป็น left นะ left โอเคครับ เอา right ดีกว่านะครับ ด้านหน้า เห็นไหมครับว่าเวลาเราทำอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ตอนนี้มัน1ต่อ36เดี๋ยวผมปรับเป็น1ต่อ25แล้วกัน นะครับ โอเค1ต่อ25 เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือนะครับ มัน เปลี่ยนขนาด ไม่เหมาะสม เอาละตอนนี้เราก็กลับไปที่ SketchUp ครับ แล้วเราก็ปรับนะครับไปที่คำสั่งนะครับ Windows Model Info ต่อไปนี้เราอาจจำได้เองนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับไปที่คำสั่งฟอนต์ตรงนี้ เราก็ปรับให้มันเป็นสัก ใหญ่แบบนี้คือจุด15ดูครับ แล้วก็กด select update นะครับ แล้วก็ save จะได้มาที่โปรแกรม layout ครับ แล้วก็คลิกขวา update model reference เห็นไหมครับ มันก็จะได้ขนาดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผม render ให้เป็น raster หน่อยเป็น vector หน่อยครับ จะเห็นว่าเป็นสวยนะครับ นะครับเรียบร้อยละ แล้วก็อาจจะปรับ ให้มันเป็น line weight สักจุด2 เห็นไหมครับตอนนี้ผมก็ได้ระยะมาละเดี๋ยวดูผมเปลี่ยนความสูงนะครับแล้วมันอัปเดต auto ยังไงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมันขึ้นไปนะครับเลื่อนลงนิดนึงก็ได้นะครับ มันก็คือตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย 2.36 ผมเลื่อนลง สักจุด 12 12 เซนครับ ผมดึงลงมาอีกทีนะครับลงมาปุ๊บจุด12โอเคแล้วผมก็ save ครับ แต่ประเด็นต่อไปคือผมเลื่อน scene เข้ามาอย่างนี้นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องนะครับมันเด้งนิดนึง อัปเดตนะครับ last save scene ครับ 2.24 เห็นไหมครับ หลายคนอาจดูไม่ชัดนะเดี๋ยวเอาใหม่ ผมดึงขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ อ๋อ ท่านี้ดีกว่า นะครับแล้วผมก็ save เห็นไหมครับว่านี่คืออันนี้คืออะไร 2.91 save แล้วผมก็อัปเดตครับ เห็นไหมครับว่า automatic เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับในการทำเหมือนกันนะครับนี่คือตัวอย่างของการทำงานยิ่งกว่านั้นนะครับเรายังสามารถจะพิมพ์นะครับอีกคำสั่งหนึ่งได้นะครับอันนี้เจ๋งนะผมก็ เพิ่งทดลองใช้ดูเหมือนกันครับดูนะ เราก็พิมพ์อย่างนี้ได้ครับ อย่างเช่นระยะนะครับ อันนี้คือระยะเท่าไหร่ครับ 2.16 ถูกไหมครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ ต่อไปเราก็พิมพ์ระยะอย่างนี้ครับเข้าไปนะ ผมพิมพ์คำว่าอย่างเช่น ระยะ ห่าง โอเคอันนี้เป็นอะไรดี L แล้วกันครับ เอาเป็น L นะสมมติ L นะครับ แล้วเราอยากจะให้ระยะของมันนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ พิมพ์อย่างนี้ครับ forward slash n แล้วก็มีสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ forward slash n และ enter ครับปุ๊บ เราก็จะได้ระยะ L และอยู่ข้างล่างอันนี้ทันทีครับถ้ามีคำอธิบายด้านบนนะครับแล้วก็ต้องการให้ตัวระยะอยู่ด้านล่างนะครับให้เราพิมพ์อย่างนี้ครับ forward slash n แล้วก็ enter แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีปัญหาเรื่องฟอนต์ของผมนิดนึงนะครับมันพิมพ์สระไม่ได้ โอเค save ไว้แล้วมาดูอีกทีครับ คลิกขวาอัปเดต เห็นไหมครับ ระยะมาแล้วนะครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับในการทำงานนะครับ อยากให้ทุกคนลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับว่ามันช่วยในงานยังไงเราบ้างนะครับสุดท้ายเรื่องการ present งานนิดเดียวครับ การ present งานบางทีนะครับ เราอาจจะไม่อยากจะให้ฟอนต์มัน fix ค่าคงที่นะครับ แต่เราอยากให้มัน vary แล้ว hide ตามนะครับ มุมมองที่เราซูมเข้าซูมออกนะครับแล้วดูนะครับ การ present งานนะครับแบบขั้นเทพเลยนะครับ ไปที่คำสั่ง Windows Model Info อีกครั้งหนึ่งนะครับ และคราวนี้เราเอา Align to Screen นะครับ Align to Screen นะครับโอเค Align to Screen อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Select All Dimension Update นะครับ ตอนนี้ผมไปใหม่ ผมไปที่ฟอนต์ แต่คราวนี้ผมจะไม่นะครับ ผม set point เป็น 18 โอเคก่อน Select Update โอเคครับ และตอนนี้ผมอยากจะให้มันนะครับ ไม่เกิดการบังอย่างนี้ครับอยู่นะ วิธีการคือการกำหนดนะครับ การ hide แบบ auto การ hide แบบ auto คืออะไรครับดูนะ ให้เราไปที่คำสั่ง Expert Dimension Setting และตรงนี้ครับสำคัญตรงนี้ hide when too small ให้เรานะครับปรับระดับความ hide too small เวลาเราซูมเข้าไปนะครับ เวลา too small เนี่ยให้มัน hide เห็นไหมครับ ถ้ามันใหญ่มากๆเนี่ยมันจะซ่อนให้เราปรับเลยครับ hide too small ดูนะครับปุ๊บเข้าไปสีโอ้โห เห็นไหมครับ เห็นตัวนี้ก่อน จะได้มาฮึบตัวนี้เห็นฮึบตัวนี้เห็น เห็นไหมครับ เจ๋งไหมครับนะ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วผมก็ปรับฟอนต์ให้มันเล็กลงอีกนิดนึง16รอเลยนะครับ ดูนะครับ และนี่แหละครับ คือกลยุทธ์เลยดูนะครับสวัสดีครับ นี่คือปั๊มนะครับซูมเข้าไปใกล้ระยะนะครับของท้องท่อต้องสูงกว่านี้ 2.91 เมตรครับ และมาดูตรงนี้ครับ ระยะตรงนี้คือ 2L L เท่ากับ 1.26 เมตรครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ L เท่ากับ 5D เห็นไหมครับรอเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ หรือนะครับอยากจะเปลี่ยนสีที่เปลี่ยนสีนะครับ การเปลี่ยนสีก็ง่ายมากนะครับ ดับคลิกตรงนี้ Entity Info นะครับ เห็นไหมครับ Dimension ครับตรงนี้อาจจะเปลี่ยนสีซะหน่อย เป็นสีแดง โอเค เห็นไหมครับ เป็นสีแดงแล้วนะครับนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็จบแล้วครับเนาะนะครับ มีอะไรเยอะนะครับที่เราจะค้นหานะครับ ผมหวังว่านะครับ เราเรียนรู้วันนี้นะครับจะเอาไปต่อยอดนะครับ Sketchup เนี่ยไม่ใช่เด็กเล่นเลยนะครับ ขอให้เราใช้เป็นนะครับ แล้วก็เรียนรู้ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ เรามีเพจบ้าน SketchUp นะครับที่มีสมาชิกเกือบแสนคนแล้วนะครับ คิดว่ากลางเดือนนี้จะแสนคนนะครับ แล้วก็การความรู้ใหม่ๆ ได้เกิดขึ้นจากคนที่มารวมตัวกันนะครับ แล้วแลกเปลี่ยนไอเดีย จะเห็นว่าแล้วจะมีคนเก่งๆมากมายเลยครับ จริงๆหลายคนเก่งกว่าผมอีกนะครับ ได้เอามาแชร์ผลงานให้ทุกคนดูนะครับว่าวันนี้ SketchUp มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้พื้นฐานนะครับ เรามี 3D WE.com นะครับ อันนี้คือฟรีเลยนะครับ เข้ามาเรียนรู้วิดีโอนะครับ ผมมีอัปเดตเรื่อยๆ อย่างวิดีโอตอนนี้นะครับ ก็จะอัปเดตอยู่ในเว็บไซต์นั้นด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไว้นะครับ SketchUp ครับ เริ่มต้นวันนี้เลยนะครับ Start today ครับสวัสดีครับ